ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับนอตออีกแล้วนะคะใน Namtanlita Channel วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวบ้านตัวเองอย่างแรกเลยเนี่ยคือความภาคภูมิใจของตัวเองที่เราได้ซื้อบ้าน หลังนี้ เป็นของตัวเองนะคะด้วยน้ำพักน้ำแรงที่เราได้ทำมาวันนี้ก็จะมาเปิดบ้านครั้งแรกอันนี้จะเป็น อี พี แบบ ศูนย์จุดห้า ละกันก่อนที่จะ renovate ใดๆนู่นนี่นั่นนะคะก็จะมาเริ่มกันเลยรีวิวอย่างแรกที่นอตอทำคือนี่อันนี้เป็นหลังคากันสาดที่ทำออกมาแล้วรู้สึกว่าประทับใจเพราะว่านอตอไม่อยากให้มันมีคานปกติมันจะมีคานนี่แอบดูบ้านหลังนู้นมันจะมีคานอย่างนี้เราไม่ชอบเราเป็นคนเก๋เราก็เลยอยากให้แบบลอยตัวเราก็ต้องหาที่ที่แบบเฮ้ยทำยังไงให้ตรงเนี้ยมันลอยตัวได้เพราะว่าในอนาคตเนี่ยก็จะทำสวนใหม่ค่ะเพื่อที่จะไม่มีคานตรงเนี้ยมาบังทัศนียภาพของเราตรงนี้ <laughs> เพื่อให้มันแบบเออบ้านปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นนะคะก็คือได้ตัวนี้มาของ Rooftech นะคะเขาก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ Rooftech นะคะทำหลังคาโรงรถออกมาได้ดูดีแล้วก็ถูกใจนอตอสุดๆถ้าถามว่ารู้จักได้ยังไงก็คือจริงๆแล้วว่าเราก็ต้อง search หาข้อมูลใดๆนู่นนี่นั่นก่อนนอตอก็หาหลายที่หลายเจ้ามากๆว่าแบบจะมีเจ้าไหนนะที่ทำออกมาแล้วมันแบบถูกใจตรงตามที่จินตนาการภาพของเราได้แบบเป๊ะๆอย่างแรกแบบ search หาใน Facebook ใน Instagram ในอากู search หาทุกอย่างเลยจะมีตัวอย่างยังไงให้เราได้เห็นบ้างก็ไปเห็นที่เพจ Rooftech ซึ่งเขาก็ทำออกมาดีไซน์ออกมาดีมากแล้วก็เขาได้มาทำให้อะมันคุ้มค่าคุ้มราคาที่เราต้องจ่ายได้อะคือทุกคนไม่ต้องห่วงเลยว่าแบบจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าเนี่ยเขาใช้วัสดุอย่างดีแล้วก็น้ำหนักเบาสามารถที่จะรองรับ ฝนหนักๆได้แล้วก็ลมต่างๆเพราะว่าบางทีบ้านเราถ้าเจอพายุใช่ปะมันอาจจะเป็นอันตรายได้ว่าเวลาที่แบบเราไม่มีคานอะไรเงี้ยแต่ตรงเนี้ยคือเขาทำออกมาแบบดีมากแล้วตอนที่พี่ๆเขาเข้ามาทำก็เรียบร้อยดีมากๆคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆถ้าใครกำลังตัดสินใจที่จะทำหลังคานะบอกเลยว่าพอทำตัวนี้แล้วอะมันดูบ้านกว้างขึ้นพื้นที่มากขึ้นแล้วก็กันฝนกันแดดแล้วรถเราอะราคาก็บ่ใช่ถูกๆใช่กะมันก็ช่วยตรงนี้เพื่อ support สิ่งต่างๆในบ้านเราด้วยแล้วก็พื้นเพื้นมันจะได้ไม่ลื่นเวลาที่เราออกมาเปิดประตูใดๆนู่นนี่นั่นหรือมีคนมาส่งของหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะแบบนู่นนี่นั่นได้ใครที่กำลังตัดสินใจที่จะเลือก Rooftech นะไม่ต้องคิดเยอะบอกแค่นี้ว่าคุ้มคุ้มจริงๆนะคะอ่ะแล้วที่สำคัญต้องขอขอบคุณ Rooftech มากๆเลยนะคะที่เมตตากรุณาทำให้ที่บ้านนอตอแล้วก็ดูสวยดีไซน์ดีคือจริงๆมันมีหลายดีไซน์มากเลยถ้าใครชอบแบบไหนก็เข้าไปดูในเพจของ Rooftech ได้เลยนะคะอันนี้คือดีถูกใจมากๆครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของหลังบ้านนอตอนะคะอันนี้ก็มีภาพเพิ่มนิดนึงตรงนี้ก็เพิ่งทำไปค่ะแต่ตรงนี้ไม่ใช่ของ Rooftech นะตรงนี้เป็นของอ่าเฮียที่รู้จักกันทำให้ตรงนี้นะคะหลังบ้านนอตอเนี่ยก็จะมีห้องแม่บ้านห้องน้ำหนึ่งห้องแม่บ้านหนึ่งนะคะตรงนี้ก็อยากให้ทำให้มันเป็นแบบพื้นที่ซักล้างที่ดีแล้วก็มีไม้ระแนงตรงนี้นะคะซึ่งตรงนี้อันนี้จะเป็นอลูมิเนียมเขาจะไม่ เหมือนมันกันน้ำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาฝนตกฝนอะไร เพราะว่าตรงนี้เราก็จะมีเครื่องซักผ้านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ดูคุณพลอยเขาไม่ชักปลั๊กออกอีกแล้ว ฉัน นี่ แล้วดู โอ้ยจะบ้าตายกับน้องสาวตัวเอง ส่วนหลังบ้านของนอตอเนี่ยก็นอตอก็เพิ่งทำไม้ระแนงตรงนี้ปิดไปนะคะ เป็น private มากขึ้น แล้วก็ตรงเนี้ยก็ลงเสาเข็มหมดเลย ของเราตอลงเสาเข็มทุกอย่างเลยค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้มันทรุด แล้วก็มีพื้นที่ตรงนี้ ในอนาคตก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน ก็เลยแบบว่าตอนแรกมันเป็นต้นไม้อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันรก มันไม่ได้มีประโยชน์อะไร ก็เลยแบบเออทำไม้ระแนงขึ้นมา แล้วก็ให้พื้นที่ตรงนี้เดินง่ายๆ สะดวกไม่โดนงูกัดงูฉกได้อะไรเงี้ย ตรงนี้นะคะเราก็เป็นสวนอันเล็กๆของเรา ซึ่งเฮียก็มาทำดินอะจากตรงข้างหลังบ้านเนี่ยมาถมตรงนี้ ซึ่งเฮียรู้ไหมว่าเฮียทำให้ต้นไม้หนูตายค่ะ ถ้าคลิปนี้ออกไปนะคะ ถ้าใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์กับการทำสวนจัดสวนให้ใหม่ เพราะว่าเราตอชอบสวนสไตล์อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะมาทำให้ใหม่ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นพื้นที่บริเวณสวนของนอตอนะคะ ตรงนี้คือนอตอชอบมาก ตรงนี้เวลาเลี้ยวมาในซอยบ้านนอตอเราก็คือ ตรงนี้นะก็จะเป็นกำแพงเลย เพราะว่านอตอปลูกมาตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ดอะแล้วก็น้องก็สูงสวยงามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะ renovate บ้าน เราไม่กล้าเดินอะไรไปเยอะเลย เพราะว่าเคยเจองูในนี้ไง ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ใดๆนู่นนี่นั่น ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณบ้านของเรานะคะ ก็จะมีองค์พญานาคอยู่ตรงนี้ ซึ่งต้องเปลี่ยนที่เพราะว่าพญานาคเนี่ยก็ชอบอะไรที่มีความสงบ แต่ว่าเราก็ไว้หน้าบ้านเลยค่ะ มาเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปในบ้านของเรา ซึ่งก็จะมีไอ้เจ้าตัวน้อย มันเห่าเห่าเห่า มันเห่าอยู่ตรงนี้ ในบ้านของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตอนนี้นะคะ บ้านของนอตอก็คือเอาของอะไปไว้โกดังหมดแล้ว ก็จะเป็นบ้านโล่งๆอย่างนี้นะคะ ใน plan เนี่ยก็คือเราจะทำบ้านทั้งหลังตรงเนี้ยใหม่หมดเลยนะคะ ตรงนี้เราทุบให้หมด ทุบให้ทิ้ง ทุบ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 ไปเลย เราก็จะทุบทุบทุบ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะมีการเปลี่ยนแอร์ด้วยนะคะ ถ้าแอร์เจ้าไหนจะเข้าอะไรอย่างเงี้ย เข้าได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ของเราตองก็เปลี่ยนใหม่หมดเลย จะทำเป็นแนวแบบออกคลาสสิกคลาสสิกนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งซึ่งก็มีของเก็บอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ จริงๆห้องนี้นอตอก็จะทำเป็นห้องแต่งตัวไปเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือของอะ everything กองอยู่ในนี้หมดเลยจ้า นี่กองค่ะ กองกองอยู่นี้หมดเลย นี่ก็จะเป็นส่วนของห้องแต่งตัวห้องแต่งหน้าใดๆ ก็จะมีวิวออกไปตรงนี้มองไปนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบคร่าวๆ นี่โซฟงโซฟาผ้ามงผ้าม่าน ใครอยากจะสปอนได้เลยนะคะ หลายอย่างอยู่นะฮะ ตรงนี้เราก็จะทุบออกหมดเลย เราก็จะทุบออกมา แล้วก็จะทำเป็นประตูใหญ่ๆ เฮ้ย พูดว่าอะไรนะ ส่วนตรงนี้ก็จะรกนิดนึงนะคะ ของอะไรก็เยอะแยะหมดเลยนะคะ ตรงนี้เราตอก็จะเอาออกหมดเลยนะคะ เพราะว่าจะไม่เอา island นี้แล้ว แล้วก็ถ้าใครอยากได้ island นี้นะคะ ก็มายกไปได้ มันเป็นรอยตัวแต่ว่าหนักโคตรโคตรไม่รู้จะเลื่อนเคลื่อนย้ายยังไง ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่เป็นแบบวางตุ๊กตาตุ๊กตาใดๆนะ เอาละ
นี่คือตัวปัญหา
ถ้าห้าชั้นมันจะเยอะไปไหมคะ
อืม
มันจะดูเวอร์เยอะ
หนูว่ามันจะดูรก
อืมพี่ว่าไม่ต้องวางเยอะขนาดนั้น
เวลาเราวางของอะ
อันนี้ขนาดสามแปดเหรอ
สามสิบแปดได้สี่ชั้น
อืม
หมายถึงว่าสี่ช่องนะจะเหลือประมาณสี่ช่อง
หนูว่าสี่ช่องน่าจะจะกำลังพอดี
อ๋ออืม
หนูแบบวางอย่างอื่น
อย่าง
อย่างอื่นด้วย
ที่มันเป็นตัวใหญ่กว่านี้
อืม
อืม
ที่มันเป็นตัวอะไร
แต่ก็ต้องไม่เกินสามแปดนะ
จ้าแม่ จ้
<laughs>
ไม่คือตอนนี้ทุกคนมีปัญหากับ
า
พี่เคยแต่งให้คนที่สะสมเจ็ดแปดสิบตัวนะโอ้โหมีอยู่อันหนึ่งเชื่อป่ะตัวใหญ่เขาว่าช่างชาทำอ่ะพอดีเบียดหัวเขาถลอก แกฉันยังโอ้โห
ห้ามทำหัวแบบิกหนูถลอกนะ
ห้ามเบียด
แล้วก็ตู้เย็นก็จะเปลี่ยนใหม่นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากเข้าก็เข้าได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ ในห้องน้ำเราก็ทำใหม่นะคะ บ้านหลังนี้ของนตเนี่ยก็มีทั้งหมด สี่ ห้องนอน หก ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องแม่บ้าน แล้วก็ห้องครัว ห้องครัวเราก็ทำใหม่หมดเลยนะคะ อุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆ ก็สามารถที่จะเข้าได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นล่างทั้งหมดใด ๆ ของนตซึ่งบันไดตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนใด ๆ หมด ตรงนี้ก็จะทำเป็นห้องเก็บรองทงรองเท้าใหม่หมดนะคะ คนนี้สะกดจิต คนนี้สะกดจิตเก่งมาก ปล่อยโลกยังไง เราสามารถทำอะไรได้บ้าง ทำชั้น แล้วก็เผื่อวางของเล็กๆน้อยๆ นี่นะคะคือชมนะของคนทำเธอหนีฉันไม่รอดหรอก เธอออกมา นี่ บอกให้เอาแบบิก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเอา พันเปอร์เซ็นต์ อีบ้า เอ้ย ตอนไหนมันจะรู้เรื่อง จะบ้า
ก็ตอนที่เธอมีแฟน
พักเนาะ มีสติ ประมาณนี้ ซึ่งอันนี้นี่ไปกับพี่แนทมา แล้วก็เห็นเก้าอี้สวย ซื้อเลยแต่ไม่รู้จะไว้ตรงไหน ซื้อไปก่อน แล้วเราก็พามาดูข้างบนบ้านเราชั้นสองของเรานะคะ ก็จะเป็น chandelier ใดๆอย่างนี้ แล้วก็ห้องพระเนี่ยเราก็จะทำใหม่เหมือนกันค่ะ แล้วตอนมีความฝันมากอยากทำห้องพระสวยๆ เพราะว่าไปดู inspire จากบ้านพี่กระแต แต่บ้านพี่กระแตเขาทำเป็นเหมือนเทวาลัยเลยอะเราก็เลยแบบอยากมีห้องพระสวยๆเอาไว้นั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระใดๆอะไรเงี้ย ห้องนี้เราก็ไม่เปิดนะคะ อันนี้เป็นห้องพลอย อันนี้เป็นห้องรับแขก จริงๆเป็นห้องพลอยเก่าแล้วก็ห้องแม่เก่านะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องนตก็ยังไม่เปิดนะคะ ถ้าอยากเปิดรอคลิปหน้า แล้วนตก็ให้ช่างมาวัดมาอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแต่ช่างเข้ามาทุบมา มาทำการรื้อรื้อต่างๆ ที่ที่เราแบบต้องทำใหม่อะไรเงี้ย เนี่ยตรงนี้ก็จะรื้อออกหมดเลยทำใหม่หมดเลย นี่แหละค่ะ hometour บ้านนตแบบ อี พี ศูนย์จุดห้า ไว้มาดูว่าอัปเดตใดๆของนตจะเป็นยังไงในต่อๆไปก่อนที่จะ renovate นะคะ เดี๋ยวนตจะมาถ่ายให้ดูว่าแบบ before and after เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวฝากไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ Home tour.